ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่เราจะนอนค้างที่เกาะพีพีสองคืน พีพีวิลล่ารีสอร์ทนะคะ
สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้ก็ยังเดินทางอีกเช่นเคยนะคะ เป็นการเดินทางต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านๆมา ซึ่งการเดินทางของพวกเราคราวนี้เราเริ่มต้นจากสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยามาที่ภูเก็ต หลังจากนั้นก็เดินทางด้วยเรือเฟอร์รี่ต่อไปยังเกาะพีพี ซึ่งวันนี้เราเดินทางมาถึงเกาะพีพีเป็นที่เรียบร้อย ส่วนที่พักบนเกาะพีพีพวกเราก็จองไว้ล่วงหน้าเสร็จสรรพเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณรติจะพาไปดูว่ารีสอร์ทโรงแรมหรือที่พักของพวกเราที่จองไว้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ตามคุณรตีไปชมเลยค่ะ ที่พักของพวกเราบนเกาะพีพีเราก็ได้จองล่วงหน้าไว้เรียบร้อยตามที่คุณรตีแจ้งไปแล้วนะคะ ชื่อว่า พี พี Villa Resort ค่ะ แล้วเขาก็มีอีเมลแจ้งพวกเราไปว่าในวันเดินทางเมื่อเราเดินทางมาถึงเกาะพีพีเรือเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือต้นไทรหลังจากที่ลงจากเรือเฟอร์รี่มาแล้ว ให้สังเกตว่าจะมีพนักงานของโรงแรมไปยืนชูป้ายชื่อโรงแรมรอต้อนรับแขกที่จะไปพักโรงแรมรีสอร์ทของเขานะคะ จะใส่เสื้อโปโลสีเขียวๆเขาแจ้งละเอียดชัดเจนมากนะคะ พอเราลงจากเรือเฟอร์รี่มาเราเดินออกมาข้างนอกเราก็สังเกตนะคะ มองหาพนักงานที่ใส่เสื้อโปโลสีเขียว แล้วก็ชูป้ายคำว่า พี พี Villa Resort นะคะ แล้วในที่สุดพวกเราก็เจอพนักงานคนนั้น เขาก็พาเราเดินไปยังจุดนัดหมาย แล้วก็รอเช็ครายละเอียด เช็คชื่อของแขกที่จะพักโรงแรมของเขา ซึ่งเดินทางมาถึงในเรือเฟอร์รี่เที่ยวเดียวกับพวกเรานี้นะคะ
นะคะ มีพนักงานของโรงแรมรีสอร์ทที่พวกเราจองไว้มารอรับ แล้วเขาก็เข็นกระเป๋าพวกเราไป ตอนนี้เราเดินจากท่าเรือต้นไทรนะคะ จุดที่พนักงานของโรงแรมมารับเรา เดินตรงไปเรื่อยๆค่ะ เราจะไปรีสอร์ทที่พวกเราจะพัก บนเกาะพีพีในช่วงนี้นะคะ เราเดินไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่ถึงนะคะ เห็นพนักงานของโรงแรมบอกว่า จากจุดท่าเรือต้นไทรไปที่ โรงแรมของพวกเรานี่ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีในการเดินนะคะ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ไกลพอสมควรค่ะ เดินตามป้ายนี้ไปค่ะ พี พี วิลล่ารีสอร์ท ตรงนี้นะคะเป็น พี พี วิลล่ามินิมาร์ท เขาบอกเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีมินิมาร์ทด้วย มี เอ ที เอ็ม ด้วย โอ้ เอาดีงามค่ะ ตรงนี้ติดทะเล โอ้สวยงามนะคะ เดินมาแล้วเห็นป้าย พี พี วิลล่ารีสอร์ทอ๋อใจชื้นแล้วค่ะ นี่ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่เราจะนอนค้างที่เกาะพีพีสองคืน พี พี วิลล่ารีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวตามไปดูค่ะ ว่าที่พักของพวกเราจะเป็นยังไง ไปกันค่ะ ตรงนี้ด้านหน้าทางเข้านะคะ พี พี วิลล่ารีสอร์ท ดูเขาเป็นห้องโถง ขนาดใหญ่กว้างขวางเลยนะคะ เดินเข้าไป โอ้เย็นสบาย นี่ มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหน้าด้วย ว้าว ดีงาม มองไปด้านนี้ก็ติดทะเล มีร้านอาหาร มีชั้นล่างแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนได้ด้วย ว้าว สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ สระว่ายน้ำ ตอนนี้แดดแจ่มจ้าอยู่ค่ะ คงยังไม่ลงว่ายนะคะ มีแต่ผู้คนนั่งอยู่ริมสระพักผ่อนกัน ยังไม่มีใครลงว่ายน้ำกลางแดดนะคะ ไปเราไปดูว่าเช็คอินยังไง ด้านโน้นนะคะ เข้ามาถึงรีสอร์ทที่พักนะคะ ชื่อว่า พี พี Villa Resort ที่พวกเราได้จองไว้บนเกาะ พี พี นะคะ เราจะนอนที่นี่สองคืนค่ะ แต่รอเช็คอินอยู่นะคะ เช็คอินเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราจอง deluxe bungalow ค่ะ ไปดูนะคะว่าเราจะได้บังกะโลหลังไหน หลังหมายเลขที่เท่าไหร่ ไปกันค่ะ ด้านนี้นะคะ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอิน ที่แขกมาพักรีสอร์ทนี้เข้ามาเช็คอินนะคะ เช็คอินเข้าพักเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็เดินมาด้านนี้ บังกะโลเยอะเลยค่ะเนี่ยเป็นรีสอร์ทเป็นหลังๆ เห็นไหมคะ เหมือนบ้านแฝดก็มีบ้านเดี่ยวก็มี ประมาณนี้นะคะ ดูบังกะโลเหล่านี้นะคะ ถ้าถัดไปด้านหลังก็เป็นห้องพักอีกนะคะ ด้านโน้น มันเป็นอาคารเป็นห้องๆ แต่เราไม่ได้เดินไปด้านโน้น เราอยู่เฉพาะตรงนี้นะคะ ห้องพักของพวกเราวันนี้ เป็นห้องแถวตรงนี้สามห้องติดกันนะคะ แต่เราพักห้องเดียวค่ะ ห้องที่หนึ่งสี่เก้านี่นะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าห้องพักเป็นยังไงนะคะ ห้องพักของพวกเรานะคะ ตรงเนี้ยเป็นห้องเดียวเดินเข้ามานะคะ มีระเบียง มีเก้าอี้วางอยู่ด้านหน้าตรงนี้ พอเดินเข้ามานะคะ เดินเข้าประตูไป มีเตียงนอนเตียงใหญ่หนึ่งเตียงนะคะ แต่ไม่ใช่ king size นะคะ เตียงไซส์ธรรมดานี่แหละค่ะ ไซส์เล็ก เข้ามา ในห้องก็จะประมาณเนี่ย เป็นห้องเดียว จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง มีโทรศัพท์ มีตู้เย็น มีเครื่องทำชากาแฟเครื่องต้มน้ำ ทีวีจอเล็กนะคะ ก็มีตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านโน้น อันนี้ก็เป็นห้องน้ำค่ะ มาดูห้องน้ำห้องส้วมนะคะ เข้ามาก็จะเป็นอ่างล้างมือล้างหน้า อุปกรณ์ที่ใช้ในห้องน้ำ ส่วนด้านนี้ก็เป็น ส้วมนะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้องอาบน้ำ นี่ค่ะ ห้องอาบน้ำหลังคาโปร่งใสนะคะ เปิดโล่งแบบนี้ มีฝักบัวอยู่ตรงนั้น นี่ โอเคนะคะ อันนี้คือฝั่งห้องน้ำห้องส้วม แล้วก็ด้านนี้เป็นเตียงนอน นะคะ ในบริเวณของรีสอร์ทนะคะ มองไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำ ค่ะด้านบนเขาก็จัดเป็นห้องอาหารเช้านะคะ ส่วนด้านล่างมองลงไปตรงนั้นเป็นห้องอาหารของทางรีสอร์ทค่ะ แล้วก็มารับประทานอาหารกันได้นะคะ ส่วนบริเวณนี้ที่เราขึ้นบันไดมานี่ค่ะ เป็นเอ่อเขาทำคล้ายๆกับสมัยก่อนหรือเมื่อก่อนคงเป็นบาร์นะคะ บริเวณนี้นะคะ มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งด้วย นั่งชมวิวทิวทัศน์ชมบรรยากาศทะเลทะเล มองไปด้านโน้นได้นะคะ แล้วก็ทางด้านโน้นสงสัยทำไว้ให้แขกที่มาพักหรือนักท่องเที่ยวได้ชมวิวหรือดื่มด่ำกับบรรยากาศทะเลด้านนอกนะคะ ที่นี่ พี พี วิลล่ารีสอร์ทเกาะพีพีค่ะ